ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nu'i Channel นะคะ วันนี้นุอัยก็จะพาไปที่นราธิวาสนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หาดใหญ่นะคะ ทุกคน จะไปกินงานแต่งนะคะของน้องนะคะ ที่หาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนะคะ กำลังจะไปค่ะกับตากล้องนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รือเสาะนราธิวาสกันนะคะ ไปค่ะ นี่เลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าหม่อมนะคะ นี่กำลังไปนะคะ รอนะคะ เจอกันจ้า นี่คนขับรถนะคะ เจ้านาย เจ้านายขับรถให้นะคะวันนี้ <laughs> นี่เลยจ้า ติดไฟแดง เอาไฟเขียวแล้วไปได้จ้า ไป let's go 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 เจอกันจ้า ทะเล ทะเล มีทะเลด้วยทุกคน นี่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่เทพาสะกอมนะคะ มีทะเล น้ำทะเลทรายสวยมาก มีน้ำทะเล ถึงยะลาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องไอก็ถึงยะลาแล้วจ้า ตอนนี้เราก็เข้าห้องน้ำนะคะทุกคน ลิงครับทุกคน นี่เลย ลิงตัวนั้นน่ารักน่ารักนะนี่ อยู่ข้างหลังรถนะคะทุกคน ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อยู่โน่น เหงาไหมครับ Ni lah pak ngena yo nah. Jadi Mak King duk tengok ah. Mak King duk tengok.
Mak King weh.
Oh, ya duk itai tengok dah. ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วนะคะทุกคน นี่เลย กำลังหาที่จอดรถนะคะ นี่เลยนะคะ พี่วังใส่ชุดสีขาวจ้า วันนี้มาแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องไอจะพาไปเจอเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะทุกคน นี่เลยงานคือแบบตอนนี้บ่าย 3 ครึ่งใช่ไหม คนเยอะมากในงานอะ คนเยอะมาก แล้วก็คนขายของอะเยอะมาก และน้องไอก็จะซื้อของด้วยนะคะทุกคน มางานแต่งทีไรนะคะ ต้องซื้อของที่งานแต่งนะคะทุกคน แบบว่าราคาถูกมาก ไปกันเลยจ้า มา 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 นี่เลยงานแต่งนะคะทุกคน รถเยอะมาก นี่นะคะ คนขายของนะคะทุกคน ยาวมาก
Ni biar mereka. Kita pergi.
Hah? Buat apa? Kasih lu. Cik ya. Murah. Pe nak kamar, nak kamar ni. นี่เลยนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวสวยมาก โอ้โห วันนี้นะคะ น้องสาวสวยมาก ดูดิ เจ้าบ่าวก็หล่อมาก สวยมาก
Video miko ya toh. Banyak. Leh kata, aleh, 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 tadi ni.
Tak apa, kita kuda tu ikut tu. Mana ha? Lalu ke yang, ai wang, ai wang, lalu ke wang. Kau sorry so.
Bapa aku di banyak dah, pau. Wi aku. Wi aku. Wi di banyak dah, eh. Lah,
Nak rukun ni ya.
นี่ทุกคน
Kaki kaki.
Masuk dalam YouTube ni. นี่ค่ะทุกคน เราก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Kopi mana kopi?
เดี๋ยวปะถ่ายรูป ปะถ่ายรูป ตอนนี้เราก็ผ่านที่ตลาดนัดนะคะทุกคน โห ของคือแบบน่าซื้อมากเลยนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้จอดก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าต้องรีบไปหาเพื่อนนะคะ โอ้ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ มาใหม่รอบหน้านะ เจอกันจ้า Let's go.
ไม่มาแล้ว
ครั้งแรกของพวกเราสองคนนะคะทุกคน มาในเมืองรือเสาะนะจ๊ะ นี่เลย โอ้โห ร้านใหญ่มาก เป็นร้านขนมปี๊บนะคะทุกคน โอ้โห ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
Ni nak buat ขนมกับ
นี่คืออะไรอะ โรงเรียน โอ้ โรงเรียนด้วย โรงเรียนวัดอะไรสักอย่างเมื่อกี้ อ่านไม่ทันนะคะทุกคน ว้าว มีทั้งศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ ที่นี่คือแบบดีมากเลยนะคะ โอ้ มีแต่ร้านใหญ่ๆ อะ ร้านค้าใหญ่ๆ อะ สุดยอด ว้าว ไม่เคยมา ครั้งแรกเหมือนกันของพวกเรานะครับ โห พวกเราไม่เคยมาทุกคน นี่อยู่ในเมืองรือเสาะนะคะทุกคน แบบโห โคตรดีอะ ของแบบคนขายของเยอะมาก โอ้โห ครั้งแรกนะคะ ให้ดู ตอนนี้ Nu'i ก็อยู่ในรถนะคะทุกคน นี่ นี่ โคตรดี ว้าว ว้าว มุมนี้โคตรดีอะที มุมนี้ก็โคตรดี โคตรดี ว้าว